Enemy has been defeated.
ไม่ต้องขอโทษ <laughs> ตายซะ
An enemy has been defeated.
นี่ดึง ได้แล้ว
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย
An enemy has been tower. You has been defeated.
ไปดูช่อง Doyser แล้ว อะไรวะนะ โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับไปคุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการดู skin ใหม่ของ Grakk นะครับ Excavation Crew นะฮะได้ฮะสำเนียงผม accent ได้อยู่ โอเคนะฮะ ก็ skin นี้เนี่ยมาเป็นรูปแบบ Limited แบบใหม่นะดูที่โลโก้ได้นะครับว่ามันแบบใหม่นิดนึงจริงๆนี่ มันต่างจาก Limited อันเก่านิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีการได้รับตัวของ skin เนี่ยเราต้องสะสมเพชรในร้านค้าเนี่ยให้ครบ 12 เม็ดนะซึ่งเม็ดหนึ่งเนี่ยมีราคา 150 คูปองนะฮะก็สามารถไปซื้อได้นะครับนะใครอยากจะได้แบบการันตีเนี่ยกดรูดไปเลยนะ 12 เม็ดนะครับ1,800นะ skin นี้1,800ดอยรูดให้ดูนะครับจุกๆนะ1,800ปึ้งนะครับได้ครบแล้ว 12 เม็ดนะก็ไปกดแลกนะครับจัดไป ปิ้ว นี่ยอดนะครับ แก๊กอวกาศ มาครับได้ข่าวว่า skin นี้สวยมากไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะมาวะเซนเดสึคุง มาฮะมาสู่การรีวิวกันต่อนะสับน้องแก๊กอวกาศนี่ skin อย่างแพงไม่แรงได้ไง มาเราเจอมูหลาดได้เราจะ hook มูหลาดโชว์ <laughs> รังแกมูหลาดได้หรือเปล่าต้องรอดูนะ ก็เดี๋ยวเราต้อง combo นะ คอมโบเตียวเซียนแกร็ก แบบตึงๆเริ่มจากการเปิดเลยกัน ผมไป hook creep รอกันดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรอยากให้มันฟาร์มช้าๆตีธรรมดาวะ ว่ะโมเมนต์ first blood
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ยเกือบโดนแข็ง ไม่โดนหรอกเพื่อนต้องถอยแล้วแช่ไม่โดน ด่วนด่วนด่วนโอ้โห แช่ไม่โดน โน่เปิดไม่สวยไม่เป็นไร เพราะเรามันผิดพลาดกันได้ โอ้เชี่ยมันแดดพอดีว่ะ
ศัตรูหายไปแล้ว
โอเคไป เดินเกมไงกลับบ้านเลยเพื่อน
รวมตัว
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เดี๋ยวนะ
โจมตี Dark Slayer have appeared.
ป่ามาช่วยที
เพื่อนตี dark นะงั้นไม่ต้องไปมังกร โซนแล้วกัน
Slayer has been defeated.
โอเค <laughs> ให้มั่นใจว่าเพื่อนได้คิวโอเค
An enemy has been defeated.
ได้คิวแล้ว ไป เฮ้ยตา ต้ากู
Dragon has been defeated.
บินแบบนี้เลย มันตกเครื่องปะเนี่ยใช่ปะมา ตาต้ามันตกเครื่องเพื่อน
An enemy has been defeated.
นี่มา <laughs> ไม่ต้องขอโทษ <laughs> ตายซะ
Dragon Lane Tower is under attack.
อย่าทำผม เดี๋ยวดิโอ้โห
Double kill.
เห็นน้องแกร็กไม่ได้เลยนะโอ้โหฮุกมากูไปเกิดแน่นอน ไม่เป็นไรผมใจเกินร้อยอยู่แล้ว ระดับนี้
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
แปลก แปลกๆหรือเปล่า เป็นไหวปะเพื่อน
An enemy has been defeated.
กำลังไปช่วยอยู่ ไม่
An ally has been defeated.
ไม่ต่อย yes
You have been defeated. You have defeated an enemy.
Our Dragon Lane Tower attack.
โอเคผมเป็นคนแบบกลิ่นตัวแรงไงเมื่อกี้ระเบิดทีเดียวก็คือแบบไอริตัวแตกเลยตอนแรกนึกว่ากู damage ไม่พอละได้อยู่ได้อยู่คือ passive แก๊กก็คือเวลาโดน damage ครบ 10% ก็จะระเบิดตัวเองปุ้ม เฮ้ยเครื่องแค่สวย
ศัตรูหายไปแล้ว
Enemy has been defeated.
อ
An enemy has been defeated.
ยากดึงตอน มูลาซับอ่ะ
The Iron Defense Line has disappeared.
An enemy has
ดึงได้แล้ว
Send in the
been
เพื่อนตายไหม
ballista.
defeated. An ally has been defeated.
ไม่ช่วยดิ ไม่น่าช่วยอะไร เดี๋ยวไหมเอาโล่แล้วกันนะเดี๋ยวดึงได้แล้วก็คือดึงตอนที่สุดท้ายเนาะเหมือนนี่เลย มี flick ว่ะ
An enemy has been defeated.
สวยอยู่ไม่ ต้องเสีย flick ด้วย คุ้มๆมา ผมได้จังหวะละผมจะมาฝึกคุกกุลากัน มันอยู่นี่เลยนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย จะขอ ดึงชีวิต
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้
Our middle lane tower is under attack.
ไม่มีคน มาเลยวะ มันเอาอะไรป้อมอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย แตกปะ
Our Dragon Lane tower is under attack.
An enemy has been defeated.
แตกเลย โยนเกิน ไปครับไปครับ จะดึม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  <laughs> จะชูไปไหน จริงวิ่งหนีทางตรงๆอาจจะดูมีลุ้นกว่านะ ยิ่งจูกยิ่งตายแล้วเจอแก๊กนะเพราะว่ามันแบบ บางทีมันไม่จำเป็นต้องฮุกแล้วไงนี่หรอมันอยู่ในระยะที่แบบไม่ต้องฮุกก็ตายอ่ะ เนี่ยเพื่อนโอ้โหแช่งสวยจัดเหลือขีดนึง
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวยไป ลึก
Your team has destroyed a tower.
ลึก นี่อ่ะ ฮุก เร็วช้าไป สงสัยไม่แต่เมื่อกี้ดูดค้างไว้นี่ได้ว่าลืมจริงๆเราดูดได้นะดูดแล้วโอกาสแบบโอกาสพลาดน้อยมากเลย ถ้าของมันไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะมันต้องดึงพอดีพอดีพอดีเลย เพื่อนเหมือนจะต้องการความช่วยเหลือจะโดนจับ
An ally has been defeated.
ไปเกิดแล้วหนึ่ง โอ้ สวยอยู่
An ally has been defeated.
ไม่ทันว่ะ
I eat the way you eat, but not the things you eat.
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ดูดค้างไว้ได้นะ
An enemy has been defeated.
ตัวของมูลาดมันจะนั่นแหละมันเป็นจุดอ่อนเหมือนเดิมนะครับ
Your tower has been destroyed.
โอเคได้อยู่ได้อยู่เราแก้มูลาดได้ก็คือดูดทิ้งไว้ติ๊กดูดเลย ตาม โดนด้วยแค่โดนเพื่อนจัดการเลยอย่า เสียใจที่ฆ่าเรา สวย แต่
Enemy double kill.
โอเมนเคี่ยนมันเคี่ยนมันเคี่ยนมัน
An enemy has been defeated.
เคี่ยนมันอีกไอ้นี่น่าจะเคี่ยนไม่ไหวถอยไปเถอะ ยังอีกเหรอยังอีกเหรอยังเอาไว้อีกเหรอใช่เหรอ มาแล้วเดดเดดเดด นะครับหน้าที่เราคือคุกเซริก้าคุง โอ้เพื่อนกูจะช่วยมึงยังไง โอเคโดนจับไปเกิดเถอะ
Enemy ultimate.
จะจับละเร็วแล้วแหละ
An enemy has been defeated.
ดู
Your team has destroyed a tower.
จับเลี้ยวแปะแข็ง <laughs> กลับก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็เดินไปไม่ถึงเรียบร้อย จังหวะนี้ได้ป้อมมันนัดหนึ่ง โดนแปะแข็งอ๋อที่มันล้างเคตายอยู่ดิ เฮ้ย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  เดี๋ยว มันนี่มันนี่อยากจับก็จับ ใบ ดูดดูดดูดใบก่อน คุกไปโดนไม่เป็นไร น้อย โอ้เพื่อนอีกนัดนึงขาดนัดเดียวเฮ้ยอุ้ยแข็งโดน โอ้ คุกแม่งกูดาวนานไปหน่อย
Legendary!
โอ้โห เอาไม่นะเอาเพื่อนตายเลย
An ally has been defeated.
ไม่
Your team has
ที่ออกไอจิตมันไม่ได้เอามาใช้เพื่อลดพลังโจมตีนะครับเอามาลด cooldown ล้วนๆเลยนะ เรารู้สึกว่า Grakk มันต้องแบบ hook บ่อยๆเพื่อความน่ากลัวแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราจะลองแก้มูลากันอีกรอบนะครับ
Holy Dragon has been defeated.
มันน่าจะโดดมาสับ
Dark Slayer has been defeated.
ยังรอ อันนี้เพื่อนกูใส่ละเพื่อนกู
Dark Slayer has been summoned.
ไปช่วยเพื่อนกัน โอ้โหเพื่อนโดนชุดใหญ่ชิบหายเลยวะ
Enemy onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
ยก
An enemy has been defeated.
จุ๊บจ้าดึงมาเลย
Triple kill.
เรียบร้อยที่เป็นคิว มามันตึงๆฮะ 36% น่าจะพอแล้ว ตัวอะไรตัว อะไรวะเช มาได้เวลาฆ่ามูลาดละ
skill หนึ่งยังไม่พร้อม
จึ๊บกดตี กดตี <laughs> เรียบร้อยโดนดูดไปเกิดบอกเลย เรียบร้อยโดนดึงซ้ำอีกรอบ เดี๋ยวดูช่อง Doyser แล้วทำไมวะนะ ฮุกมันนี่มาใกล้ๆมาใกล้ๆมือ สวยงาม มากดโลฮะ ดู เนี่ยสุดยอดฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะสำหรับน้องแก๊ก
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของน้อง Grakk นะครับนี่ค่อนข้างสวยนะนี่ นักบินอวกาศนะครับก็สำหรับ skin นี้เนี่ยก็มันอยู่ในกิจกรรมที่เราต้องเอาเพชร 12 เม็ดไปแลกเนาะราคารวมอยู่ที่ 1,800 นะครับแต่จริงๆมันค่อยๆเก็บได้จากการเติมเงินนะแต่ว่าถ้าใครรีบนะใครรีบแบบรีบอยากใช้ skin นี้มากๆนะ skin นี้อยู่ราคารวมสุทธิอยู่ที่ 1,800 คูปองนะครับสามารถไปซื้อได้ในร้านค้ากดแลกเอาเนาะนะครับก็สำหรับ Grakk ใน meta เนี่ยถ้าเกิดเป็น rank ของสูงเนี่ยตัวไม่ค่อย meta เท่าไหร่แต่ถ้าเป็น rank ต่ำๆเนี่ยบางทีคนจะค่อนข้างกลัวตัวของ Grakk กันเนาะเนื่องจากเขาอาจจะยังยืนไม่ค่อยเป็นหรือแบบเดินหลบ skill hook ไม่ค่อยง่ายนะครับบวกกับตัวที่หลายๆคนชอบหยิบมาเล่นใน rank ที่ไม่ค่อยสูงมากเนี่ยมันจะแพ้ Grakk กันแบบมันไม่ค่อยมี skill mobility ไม่ค่อยมี skill การ CC ไม่ค่อยแบบโถมได้อะไรเงี้ยมันจะแบบโดน Grakk hook แล้วตายกันอะไรเงี้ยหยิบกาลีหยิบแวนหยิบยอนอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าเราเจอแบบตัวแบบโถ มวอลขาดแพนด้านาคอสแบบไฮยาเตะอะไรเงี้ยที่มันแบบโดน hook ยากๆมีกันซีซีลาวิวอะไรเงี้ย Grakk มันก็จะเล่นยากครับเพราะงั้นสำหรับ Grakk เนี่ยดอยมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแบบแล้วแต่คนเล่นเลยนะคือบางคนเล่นแล้วมือผีมากๆ hook โดนตัวสำคัญสำคัญก็เก่งมากๆเลยบางคน hook ได้บางทีไป hook tank ได้มันก็ไม่มีอะไรบางทีแบบ hook มาบางทีเพื่อนตายด้วยซ้ำแบบ hook อารัม hook เพน hook เบลดัมมาอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้กลัวที่โดน hook มาไงเพราะงั้นก็ต้องอยู่ด้วยว่าอีกฝั่งเขาหยิบตัวประเภทไหนมาถึงจะสามารถหยิบ Grakk มาได้นะแต่ถ้าถามดอยคือเป็นตัวที่แบบ skill play ล้วนๆแหละคือต้องดึงได้ตัวสำคัญสำคัญนะถึงจะเก่งมากๆนะสำหรับ Grakk เนาะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับกันเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน